บุคคลใดเมื่อให้ทานวัตถุสิ่งของอันเลิศ บุญกุศลอันเลิศ บุญกุศลอันประเสริฐ คือพรอันเป็นสิริมงคล มีอายุ วรรณะ ยศ เกียรติยศ สุข และพละกำลังอันเลิศ พึงเจริญแก่บุคคลนั้น ดังสุภาษิตว่า อัคคัสมิงทานังทะทะตัง อัคคังปุญญังปวัตตติ เป็นอาทิ คำว่าพรมาจากคำว่าวระ วระแปลว่าประเสริฐ วระแปลว่าเลิศ วระแปลว่าความดี วระแปลว่าความกล้า พรแบ่งออกเป็นสามลักษณะคือ หนึ่ง พรสวรรค์ หมายถึงความสามารถพิเศษเฉพาะตน สอง พรแสวง หมายถึงการแสวงหาในสิ่งที่ดีๆ สาม พรขยัน หมายถึงความขยันอดทนเพื่อสร้างความดี พรอันเลิศ พรอันประเสริฐเก้าประการในหลักแห่งพระพุทธศาสนา คือ หนึ่ง เตชวัตโก ความเจริญด้วยการมีเดชเดชานุภาพมาก สอง ปัญญาวัฒโก ความเจริญด้วยการมีปัญญาเฉลียวฉลาด สาม อายุวัฒโก ความเจริญด้วยการมีอายุมั่นขวัญยืน สี่ ธนวัฒโก ความเจริญด้วยการมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ห้า สิริวัฒโก ความเจริญด้วยการมีสิริสง่าราศีดีเลิศ หก ยศวัฒโก ความเจริญด้วยการมียศศักดิ์สูงส่ง เจ็ด พระวัฒโก ความเจริญด้วยการมีพละกำลังมากมาย แปด วรรณวัฒโก ความเจริญด้วยการมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสสวยงาม เก้า สุขวัฒโก ความเจริญด้วยการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โหตุสัพพทา จงบังเกิดมีแก่เราท่านทั้งหลายเทอญ